เพื่อนๆครับ Siam Channel มีข่าวดีมาบอกอีกแล้วนะครับใครมีนะครับเหรียญหนึ่งบาทนะฮะวาระนี้นะครับวาระที่สิบสี่นะครับตอนนี้กระแสมาแรงมากๆครับเพื่อนๆครับนะครับผลิตสูงถึงห้าล้านเหรียญแต่ทำไมมีราคาแพงจริงๆเลยและเป็นกระแสที่มาแรงนะครับเป็นแบบไหนอย่างไรนั้นขอเชิญเพื่อนๆไปชมกันเลยเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้คลิปนี้นะฮะ Siam Channel ก็มีข่าวสารข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วพร้อมกับมาชมเหรียญสวยๆของ Siam Channel ที่นะครับค้นหาค้นพบพบเจอนั้นมาฝากเพื่อนๆนั่นเองครับที่สำคัญที่สุดครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีกระแสแรงมากๆครับและมีราคาค่อนข้างที่จะแพงนะครับจึงอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆนักสะสมนั้นค้นหากันนะครับหากใครหาเจอนั้นทางช่อง Siam Channel ของเราก็ยินดีที่จะประกาศรับซื้อและประเมินราคาให้กับเพื่อนๆนั่นเองครับรบกวนเพื่อนๆสมาชิกนิดนึงนะครับนะฮะโปรดชมคลิปไปแบบช้าๆฟังคำบรรยายฟังคำอธิบายชัดเจนนะครับว่าเหรียญแบบไหนมีราคาเหรียญรุ่นไหนปีอะไรผลิตเท่าไหร่นะครับมีราคาและเหรียญชนิดใดนะครับที่ Siam Channel ประกาศรับซื้อในคลิปนี้นั่นเองนะครับเป็นแบบไหนอย่างไรนั้นพร้อมแล้วไปชมกันเลยเลยครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้กับ Siam Channel ด้วยนะครับ นี่คือเหรียญหนึ่งบาทครับเพื่อนๆครับเหรียญหนึ่งบาทวาระนั่นเองครับเป็นเนื้อของนิกเกิลนะครับวาระที่สิบสี่นั่นเองนะครับหรือเราเรียกกันว่าเหรียญการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมนะฮะครั้งที่แปดนั่นเองครับเป็นเหรียญที่นะครับโลหะสีขาวทองแดงผสมนิกเกิลชนิดราคาหนึ่งบาทครับด้านหน้านั้นเป็นแบบไรนะครับขออนุญาตแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักเหรียญนี้กันนิดหนึ่งนะครับด้านหน้านั้นนะครับจะเป็นในส่วนของนะฮะพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าพร้อมพระราชินีในรัชกาลที่เก้านั่นเองครับมีข้อความว่าประเทศไทยอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวามือนั้นเขียนคำว่าพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดครับส่วนด้านหลังนั้นเป็นแบบไหนเรามาดูกันครับ นี่จะเป็นในส่วนของด้านหลังของเหรียญรุ่นนี้นะครับวาระที่สิบสี่นั่นเองครับอยู่ตรงกลางเหรียญนี้นะครับจะเป็นนะครับเรียกว่านะครับพระอาทิตย์เปล่งแสงนั่นเองครับเป็นรูปเหมือนคล้ายๆเขาควายหรือหลายคนเรียกกันว่านะครับเหรียญวาระเขาควายนั่นเองครับมีคำว่า Bangkok นะฮะหนึ่งเก้าเจ็ดแปดแล้วก็อยู่ตรงกลางบอกราคาคือหนึ่งบาทนั่นเองครับเหรียญรุ่นนี้มีขอบเฟืองนะครับเพื่อนๆครับขออนุญาตนิดหนึ่งนะฮะให้ชมกันนิดหนึ่งเหรียญรุ่นนี้มีขอบเฟืองนะครับนี่ครับเป็นแบบนี้นะครับผมจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังแบบนี้นะครับส่วนเหรียญที่เป็นกระแสที่มาแรงมากๆนะครับเพื่อนๆผมต้องบอกไว้เลยคือเหรียญที่สองและมีราคาสูงด้วยนะฮะหากใครมีนั้น Siam Channel ก็ยินดีที่จะประเมินราคาให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับให้ราคาขั้นต่ำไปที่ห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับจะเป็นแบบไหนอย่างไรรบกวนเพื่อนๆฟังคำบรรยายฟังคำอธิบายจาก Siam Channel ด้วยนะครับ เรามาดูความสำคัญของเหรียญนี้กันก่อนนิดหนึ่งกันแล้วกันนะครับแน่นอนครับในส่วนของเหรียญนะฮะที่เราเรียกกันว่าเหรียญเขาควายนั่นเองครับนะครับวันที่ครบรอบวาระนั้นคือวันที่ เก้าถึงยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ครับวันที่ประกาศออกใช้คือวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ครับขบวนการผลิตนั้นไม่น้อยครับเหรียญรุ่นนี้นั้นมีขบวนการผลิตออกมาทั้งสิ้นนั้นอยู่ที่ ห้า ล้านเหรียญนะฮะตามข้อมูลนั่นเองครับทุกท่านครับหลายคนนะฮะโดยเฉพาะนักสะสมมือใหม่นะครับผมต้องบอกเพื่อนๆว่าหลายคนเข้าใจผิดนะครับแล้วก็มีการส่งเหรียญชนิดนี้นะครับเข้ามาทางช่อง Siam Channel นั้นนะครับจำนวนมากพอสมควรนะครับบอกว่าเหรียญรุ่นนี้มีราคาหรือไม่นะครับเนื่องจากเพื่อนๆเข้าใจผิดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะฮะถือว่าตอบคำถามกันไปด้วยนะครับส่วนเหรียญที่จะซื้อแล้วก็บอกไว้เลยว่าหายากและเจออีกแล้วนะครับในส่วนของเหรียญนี้เราเคยปล่อยคลิปไปนะครับเพื่อนๆก็บอกว่าเอ๊ะเป็นไปไม่ได้ impossible ไม่มีในโลกอย่างแน่นอนแต่วันนี้ Siam Channel มีตัวอย่างมาบอกเพื่อนๆและมาดูของจะๆกันไปเลยครับมาดูกันครับในส่วนของเหรียญที่เพื่อนๆเข้าใจผิดนะครับจับเหรียญให้ตรงและหมุนกลับแบบนี้จะตรงขึ้นทิศทางเดียวกันแบบนี้หลายคนที่เป็นนักสะสมมือใหม่เข้าใจว่านะครับเหรียญนี้คือพระเศียรตรงและมีราคาค่อนข้างที่จะแพงเหมือนเหรียญนะฮะหมุนเวียนทั่วไปเหรียญบาทหมุนเวียนทั่วไปนะครับผมต้องบอกเพื่อนๆนะครับในส่วนของเหรียญวาระนี้นั้นนะฮะจะเป็นตรงขึ้นทิศทางเดียวกันแบบนี้ ทุกเหรียญนะฮะถ้านอกจากนั้นนั้นคือเกิดขึ้นจากตราแม่พิมพ์หรือว่าบล็อกเคลื่อนนั่นเองนะครับทำให้นะฮะบล็อกขยับแล้วทำให้รูปแบบเปลี่ยนไปนั่นเองนะฮะแล้วจะมีราคานะครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้นั้นถือว่าปกตินะครับยังไม่มีราคาในการรับซื้อจากทางช่องแต่ว่ามีราคาเล่นหาในกลุ่มนักสะสมขึ้นอยู่กับการตกลงนะครับบางครั้งก็เห็นเล่นกัน ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทหรือมากกว่าหนึ่งร้อยก็ขึ้นอยู่กับการตกลงนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญปกติแบบนี้ Siam Channel ยังไม่ประกาศรับซื้อนะครับเรามาดูเหรียญนี้ครับที่ Siam Channel ทำไมประกาศรับซื้อขั้นต่ำอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะฮะจุดไหนทำให้แพงนั้นนะครับขอเชิญเพื่อนๆรับชมได้เลยครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่เป็นกระแสมาแรงมากๆครับเพื่อนๆครับขออนุญาตหยิบเหรียญนิดหนึ่งนะฮะเพื่อทำความเข้าใจกันเมื่อสักครู่นี้ก็ชมเหรียญปกติไปแล้วนะครับเหรียญนี้นั้นนะครับเป็นเหรียญแท้อย่างแน่นอนนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีการปลอมแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับเนื่องจาก Siam Channel ของเราไม่นิยมของปลอมหรือของเทียมครับมาดูกันครับในส่วนของเหรียญนี้ทำไม Siam Channel ถึงจะประกาศรับซื้อสูงถึงห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีครับด้านหน้านั้นก็จะเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าพร้อมพระราชินีของพระองค์ท่านนะครับมีคำว่าประเทศไทยเหมือนกันมีพศก็คือ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เหมือนกันเหรียญนี้ก็มีขอบเฟืองเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนะครับดูขอบเฟืองแล้วรู้ได้เลยว่านี่คือของจริงนะครับเป็นของแท้แน่นอนไม่มีการลอกเลียนแบบนะครับส่วนด้านหลังนั้นก็ชัดเจนครับเป็นรูปเขาควายเหมือนกันมีพระอาทิตย์เปล่งแสงเหมือนกันมีคำว่าหนึ่งบาทมีคำว่า Bangkok นะฮะหนึ่ง เก้าเจ็ดแปด เหมือนกันทุกอย่างเพราะนี่คือของจริงครับแต่สิ่งที่แตกต่างและมีราคาซื้อขายสังเกตดูให้ดีนะครับโดยเฉพาะน้องๆนักสะสมมือใหม่นะครับที่ยังไม่มีความรู้นะครับคลิปนี้ Siam Channel จะให้ท่านดูนะครับหากท่านทำตามนะฮะที่ Siam Channel แนะนำท่านจะขายเหรียญนี้ได้ทันทีขั้นต่ำห้าร้อยบาทครับมาดูกันครับในส่วนของเหรียญที่ Siam Channel ทำไมถึงประกาศรับซื้อ จำให้ดีนะครับเพื่อนๆครับดูให้ดีนะครับเคยปล่อยคลิปไปแล้วและเพื่อนๆบอกว่าเป็นไปไม่ได้ไม่มีในโลกใบนี้ขออนุญาตนะครับโลกใบนี้มีอีกหนึ่งเหรียญแล้วครับมาดูกันครับ หนึ่ง สอง สามจับเหรียญให้ตรงนะหมุนครับ ฟาบนี่ฮะ ท่านเห็นอะไรไหมครับ นี่ครับเพื่อนๆครับนี่คือเหรียญที่เกิดขึ้นจากแม่พิมพ์ขยับนะฮะบล็อกขยับนะฮะนี่ฮะเกิดขึ้นจากการผลิตเลยนะครับไม่ได้มีมโนใดๆทั้งสิ้นนะครับเห็นไหมครับมีจริงๆครับเพื่อนๆครับมีจริงๆครับนี่ฮะเป็นพระเศียรกลับลงแบบนี้ครับเพื่อนๆครับนะฮะเกือบกลับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแบบนี้เราก็ยินดีที่จะประกาศรับซื้อให้กับเพื่อนๆนะครับแต่ถ้ากลับลงมาแบบตรงเป๊ะแบบนี้ก็จะได้อีกราคาหนึ่งนะครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับแบบนี้ครับเพื่อนๆครับนี่คือเหรียญที่มีกระแสมาแรงมากๆครับในส่วนของเหรียญหนึ่งบาทวาระนั่นเองครับวาระที่สิบสี่ครับถือว่าเป็นเหรียญที่มีกระแสครับแล้วก็มีราคาค่อนข้างที่จะแพงเก็บมากรวยมากครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้นั้นคือปกตินะครับตรงขึ้นทิศทางเดียวกันแบบนี้ยังไม่ประกาศรับซื้อนะครับในส่วนของเหรียญวาระนี้นะครับแต่ถ้าเป็นรูปลักษณ์แบบนี้ครับเพื่อนๆยินดีที่จะประกาศรับซื้อแล้วก็ประเมินราคาให้กับเพื่อนๆครับดูอีกครั้งนะครับเพื่อนๆดูอีกครั้งนะครับนี่ครับนี่ครับแบบนี้นะครับเห็นไหมครับมีจริงๆครับเห็นไหมครับทุกอย่างเกิดขึ้นได้นะครับเมื่อเราประกาศรับซื้อไปแล้วนะครับผมเชื่อว่านะครับเพื่อนๆนั้นถ้าเกิดท่านค้นหาจริงๆก็จะมีบางคนนั้นค้นพบเจอแล้วก็ส่งมาขายให้กับ Siam Channel นะครับก็ได้ตังกันไปเรียบร้อยนะครับขอบคุณมากๆนะครับจากคุณพี่นะฮะจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับที่ส่งมาขายให้เราในส่วนของเหรียญนี้นะครับแล้วก็มาทำคลิปดีๆนะครับมาฝากเพื่อนๆเรานั่นเองอย่างน้อยๆครับเพื่อนๆก็รู้ว่าเหรียญลักษณะแบบนี้มีราคาแล้วก็มีจริงซะด้วยนะครับหากหาไม่เจอก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับรับข้อมูลดีๆจากทางช่อง Siam Channel ของเราไปฟรีๆเลยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดในคลิปใหม่ๆจากทางช่องและที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดให้กับทีมงาน Siam Channel ของเรานั่นเองครับเพื่อที่จะผลิตคลิปดีๆออกมาสู่สายตาประชาชนและสมาชิกของเราให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ